แต่มันติดพิษเราเยอะนะครับ แต่เราก็ติดน้ำแข็งมันเยอะนะ สงสัยผมต้องพก Corrupt Armor มั้งเราวะต่อกันเลยครับกับBackpackBattles นะครับ เดี๋ยวจะไปลง rank กัน แล้วก็ปั๊ม rank กันเหมือนเดิมก่อนเข้าไปก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ subscribe ด้วยนะครับ วันนี้เราจะได้ดูกระเป๋าพิษกันนะครับ เป๋าพิษ ก็ กระเป๋าพิษอะสังเกตนะครับว่า มันมีข้อดีตรงที่ว่า ถ้าเกิดเราอึดไปเรื่อยๆเนี่ย เราก็จะมีสิทธิ์ที่จะ อยู่รอดแล้วศัตรูก็จะติดพิษอะไรแบบนี้นะครับ มันก็มีข้อดีของมัน ส่วนเขาไม่มีอาวุธเลยเขากะจะเล่นเหลี่ยมใส่เราก็คือว่าเขาจะเพิ่ม max HP ใส่เรานะครับ แต่การที่ไม่มีอาวุธเลยสักชิ้นเนี่ย ไม่น่าชนะเราได้อีกแล้ว แบบถูกมาก่อน ขออาวุธชิ้นหนึ่ง โอ้โอ พวกคุณว่าผมจะได้ไหมครับ ผมจะได้ skill จอบไหมครับ ถ้าเกิดผมได้ skill จอบนี่คือฟินมากเลยนะ เพราะเราจะมีจอบ2อัน แต่ stamina อาจจะไม่พอไม่เป็นไรครับ ก็อาจจะแพ้เพราะว่าเลือดเขา55ด้วย ถ้าเลือด35เท่ากันผมมีสิทธิ์ชนะอยู่ พอเลือดเขาเยอะ stamina เราจะไม่พอนะครับ แต่ถ้าเกิดสเก็ตเลือดเขาเท่าเราอะเราชนะได้นะทุกคน แต่แบบนี้มันจะไม่ชนะละ เพราะว่าเลือดต่างกันเยอะอยู่ โอ้โห นี่แหละครับ นี่แหละครับ สิ่งที่เราต้องการ นะทุกคน เราเล่น skill จอบ2อัน เพราะฉะนั้น ผมควรจะเล่นอะไรที่เล่นจอบต่อไปได้เรื่อยๆ ซึ่ง มันก็ไม่ได้ง่ายนะ ก็จะมี Curse Dagger ที่น่าจะโอเคนะครับ ถ้าเกิดได้ Dark Ritual ก็ พอจะได้ แล้วก็เราจะเล่นเป็นตาบอดไหม เราสามารถเล่นตาบอดได้อยู่นะ ก็จะมาเป็น ถ้าเกิดจะเล่นจอบเหรอ มันก็เล่นยากอยู่นะ เอาว่าไม่เป็นไรครับ เล่นอะไรได้ก็เล่นลัน ถ้าจอบ2อันผมควรจะมี damage ถ้าจอบ2อันผมควรจะมี damage เล่นนิดนึงนะ ถ้าไม่มีเลยก็ ยาก โอเค ประมาณนี้ไปก่อนนะครับ ประมาณนี้ไปก่อน ก็อย่างน้อยๆผมได้เล่น Dig Deeper อะ Dig Deeper 2อัน เราก็จะได้ของดีๆมาเลยนะครับ เพราะมันจะ dig up more valuable item ให้เรานะ 2 ชิ้นนะครับทุกคน แต่เรื่อง damage เราคือด้อยไปหน่อย แต่ตอนนี้ก็มีสิทธิ์ชนะอยู่เพราะ damage เขาก็ไม่ได้มีมากนะครับ โอเค ขอชนะนะ แล้วก็ขอแบบว่าของเด็ดๆอ่ะ ของที่ทำให้เราชนะได้อ่ะ คงต้องพึ่งพวกไอเทม unique ที่ไม่ใช้ stamina แหละ อย่างน้อยๆผมก็จะได้เรื่อง Empower มาเล่นถ้าเกิดเราเล่นนี้ คุณจะต้องอย่างเงี้ย ก็ นี้ได้ ตาบอด พิษ เอาจริงๆอะนะคือจริงๆแล้วผมก็ สามารถที่จะเล่นทอนวิปได้แต่เราจะต้องอาจจะต้องทิ้งโชเวลทีหลัง ซึ่ง เอาไงดีวะ ผมอยากเล่นดิกดิปเปอร์ต่อไปวะ ยังไม่แน่ใจครับ วันนี้เอ้ยทำไมมีแต่คนไม่มีอาวุธวะอ๋อเขามีอาวุธแทนแต่เขาวางผิดที่นะครับแทนจะต้องคู่กับฟูดเสมอนะทุกคน ถ้าเกิดวางอย่างนี้มันจะไม่ได้ damage ของฟูดมานะครับ ซึ่งก็ดีละเราได้ชนะ ผมว่าผมเอาเดอะฟูไว้อันสองเนี่ยเราจะได้ Empower 1ด้วย เพราะเราก็ไม่เล่น regen อะไรมากมายอยู่แล้ว ตาบอด แต่ไอตาบอดเนี่ยสายตาบอดเนี่ยถ้าเกิดเราตาบอดไม่ถึง30ผมว่ามันจะเล่นไม่ค่อยได้เว้ยเพราะว่าคนที่มี luck เขาเยอะอยู่นะ ตั้งแต่ patch ใหม่มาคนปั๊ม luck ได้เยอะมันเยอะครับ มันปั๊มง่ายไม่ใช่ได้เยอะหรอกมันพูดง่ายว่ามันปั๊มง่ายดีกว่า แล้วผมไม่ได้เล่นอะไรเลยเนี่ย อ๋อถ้าเกิดจะเล่นก็จะมีแบบสโลใส่เขาอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้แย่นะ ก็ไม่ได้แย่แต่ผมก็ เอาออกอันนึงก็ได้วะแม่งเอ้ย ไม่งั้นเราไม่รู้จะเล่นอะไรอ่ะเอาจริงเราจะเล่นอะไรอ่ะ ถ้าเกิดงกอยู่เราใส่3ชิ้นได้นะแต่แบบ ใช้เรื่องไหมวะเนี่ย คือเรายังมีความงกอยู่ กบอ๋อ กบน้ำจอบไม่เอา อันนี้อีกอันนึงได้อยู่โอเค ทีนี้ถ้าเกิดจะเล่นเป็นตัวนี่ผมใส่3อันเลยนะครับมีโอกาสแพ้สูงเพราะอะไรว่าผมอยากได้ของฟรีๆอีกสักครั้งหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะขายไปแล้วชิ้นหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมอาจจะเล่นเป็นบูม2ชิ้นหมายถึง snow stick 2ชิ้นอะไรแบบนั้นนะแต่ไม่น่าไม่มีทางพออยู่แล้วครับโอกาสแพ้สูงมากตอนนี้แต่ผมอยากได้ของฟรีไงยอมแพ้อีกตาหนึ่งก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างงี้ แต่ก็ไม่รู้คิดผิดหรือเปล่าแพ้อยู่แล้วนะครับเพราะว่า <coughs> เราโดนพิษเยอะแล้ว อยากใช้ Dig Deeper ให้มันสุดหน่อยอ่ะ อุตส่าห์ได้มาแล้วไง ก็แหมก็ไม่ได้อะไรดีขนาดนั้นเว้ย อันนี้มันเฉพาะพิษใช่ป่ะ ผมอยากเล่นเป็น snow stick ต้องขายแล้วนะครับเพราะว่าเล่นไม่ได้แล้ว มีดพิษก็คงต้องเล่นไปก่อน ก็อะไรไม่ใช้ นี่ วางตรงๆไปเลยง่ายๆโง่เลยครับ เอ้ยผมอ๋อแล้วเราเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะอันนี้มันรวมได้ใช่ป่ะ เฮ้ยได้นี่ว่า คงต้องเล่นอ่ะ เอ้าสโนว์ทำไมเล่นไม่ได้ มันรวมยังไงวะเนี่ยอันนี้อ๋อได้ละ ต้องลงให้ถูกเลยนะ <laughs> ต้องวางให้มันเรียงให้ถูกด้วยนะ ต้องเอาแครอทเป็นสื่อกลางครับถึงจะได้จริงๆไม่จำเป็นนี่หว่าแต่ไม่เป็นไรเราก็มาใส่ snow ไปเลยนะครับถ้าเกิดได้ snow cake ก็จะดีแล้วก็ snow stick อันหนึ่งแล้วก็เกาะม่วงอะไรแบบนั้น ประมาณนั้นเลยครับ ส่วนอาวุธก็คงจะเป็นตัว Curse Dagger นะเพราะมันจะทำให้เขาติด slow เพิ่มได้อีก อันนี้ผมวางผิดเหรอ เวรกรรม จริงๆเราหยุดเล่นประมาณนี้ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรา จะหา snow อีกเล่นอีก แบช เหยียบไว้ก่อนไม่เป็นไร นี่เล่นได้ปะเล่นได้ นี่เร็วๆถูกละหมูไม่ต้องแล้วครับ เราควรจะมีเรื่องน้ำแข็งให้มากที่สุดที่จะทำได้ เนี่ยมาแล้ว แต่เราเล่นสโนว์อีกอันหนึ่งอะ ซึ่งมันไม่ให้เราเว้ย ซึ่งมันไม่ให้เราก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นตอนนี้แต่จริงๆได้ก็ดีอะแล้วผมจะเอา shovel ออกแล้วนะถ้าเกิดเราได้ snow stick มาอีกอันนึง เราก็สามารถจะเล่นตัว เกาะน้ำแข็งได้ แล้วก็โล่น้ำแข็งอะไรก็ว่าไป เราก็มีทั้ง poison เรามีทั้งโคด้วยนะครับก็ดูดีอยู่ นี่ Snow Master นะทุกคน จริงๆวางติดกันได้เร็ว 10% ก็โอเคอยู่ ก็คงไอ้นี่ไงถ้าเกิดได้อีกก็เจ๋งเลยครับ คงจะเป็น Hexblade นี่แหละ โอ้ได้คู่เบิร์ดด้วยว่ะ เล่นก็ได้นะ มันก็เป็นอะไรที่ดีอยู่นะครูเบิร์ด คุณครูเบิร์ดคุณครูคนนั้นนะครับ อันหนึ่ง ก็ครบพอดีเลย งามๆ มีหน้าแค่นี้แหละครับที่เราจะเล่น ที่เหลือก็น่าจะเป็นเห็นป่ะครูเบิร์ดเราก็ได้ครบเลยนะครบ combo อยู่ ที่เหลือก็ถ้าเกิดทำ Snow Master ได้เพิ่มก็ดีครับแล้วก็ทำตัว Snow Stick อันหนึ่งก็ได้แล้วก็คงจะเป็นเกาะสะท้อนน้ำแข็งเพราะถ้าเกิดเราเจอแบบนี้เห็นป่ะเราเจอเกาะสะท้อนเองอ่ะเราจะโดนน้ำแข็งเองเยอะแล้วก็โดนใบอะไรไปเองนะครับเนี่ยเราจะแพ้ตรงนี้ครับเพราะเราจะโดนเองไง เราไปติดเขาแต่เราจะติดเองอะไรแบบนี้มันก็จะไม่ดีละ เฮ้ยแต่ผมมี Empower เยอะนะก็ได้แบกจากครูเบิร์ดมาแบกด้วยนะครับ เราตีช้าก็จริงแต่เราตีแรง โอเค ยังไม่ได้ว่ะ อย่างนี้อ๋อ1 2 3ไม่ได้ ชิ้นหนึ่งอีกชิ้นหนึ่งได้ปะแบบเนี้ย 1.9 เลยไม่ไหววะ 1.9 ไม่ไหว อันนี้ได้แค่นี้เนาะ จัดไปครับที่เหลือก็เดี๋ยวเราตามหาตัว Snow Stick ให้ได้ถ้าไม่เจอก็ ไม่ดีครับต้องเจอ โอ้โหแล้วผมจะหาโคยังไงวะ โอเคเราชนะได้ด้วยไอ้ตัวนี้แหละคูเบิร์ตนี่แหละ ก็เดอะแบกอยู่ครับ ก็ต้องเล่นอันนี้นะ อันนี้ติดน้ำแข็งได้ดีครับ เป็นยังไงก่อนเนี่ย เสื้อมันเก็บเล่นได้อยู่นะ แต่ไม่ใช่ตอนนี้เลย พอได้นี่หว่า เล่นอีกได้ปะแป๊บนึงนะได้นี่หว่า เราก็ได้เล่นยาวๆครับแบบนี้ นึกว่าเล่นไม่ได้นะเนี่ย แข่งโจ๊กแล้วก็ใบแบบนี้ อย่างนี้มาอยู่อย่างนี้มาอยู่ ก็เดี๋ยวเหลือที่เหลือก็จะทำเป็นเกาะน้ำแข็งนะครับแล้วก็ทำเป็น snow stick อันหนึ่งที่เป็นน้ำแข็งหรือเราจะทำเป็น Hungry Blade ที่เป็นน้ำแข็งดีวะต้องเลือกอ่ะผมว่า Hungry Blade น่าจะเก่งกว่านะเพราะเรายังไม่ได้มีสะท้อนน้ำแข็ง ศัตรูก็จะติดโคไป อย่าลืมว่าเรามี Empower ด้วยแต่แพ้ว่ะ เนี่ยไอ มันฮิวได้ดีด้วยอูคูเลเล่แม่งโหด นี่เล่นได้อยู่ ช่องเพิ่มแล้วก็ โนบอลมาแล้วครับก็อันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่ดีมากๆที่เราได้เล่นนะครับ เนาะผมไม่เล่นตัวนี้ดีกว่าเล่นตัวนี้ไปไม่ค่อยมี damage เอาละกันเออเราเป็นมังกรน้ำแข็งได้ใช่ป่ะเฮ้ยเราเป็นมังกรน้ำแข็งได้เว้ยทุกคน น่าสนใจครับตอนนี้น้ำแข็งเราก็จะเยอะแยะ ก็ไม่เยอะหรอกก็1 2 3 4แล้วก็มังกรน้ำแข็งตัวหนึ่งซึ่งผมวางตรงนี้ได้ ก็เริ่มแบบมาเลยนะมาเลยนะแบบนี้ ก็ติดน้ำแข็งติดพิษนะครับแล้วก็โดน Empower ด้วยนะโดนหลายอย่างอยู่ แสดงว่า Snow Master นี่แม่งเก่งอยู่นะ Snow Master นี่คือดีเลยครับ ติด ทุกวินาทีของทุก 3.25 เนาะที่โดน slow จริงๆน่าจะประมาณแค่2กว่าๆติดน้ำแข็งถ้าเกิดเขาติดน้ำแข็งเกิน10ก็จะได้ Empower มาแล้วได้ Clean Debuff ด้วยก็ความสามารถดีเลยครับ อันนี้เล่นไม่ได้แล้วขายไป1ขายไป นี่นะครับทุกคน ทอดมังกรแหละ ทอดมังกรเล่นความเร็วอันนี้ไม่เล่นนะ อันนี้แค่นี้อันนี้เก็บมาได้นะครับเพราะผมจะทำ ถุงมือแต่ตอนนี้ยังเล่นไม่ได้ไง ถุงมือ ไม่เป็นไร เดี๋ยวมังกรคอนเมื่อไหร่เราก็จะมาทำเป็นมังกรน้ำแข็ง เฮ้ยเล่นเหมือนเราเลยว่ะ แต่ผมน่าจะติดน้ำแข็งได้ดีกว่าเขานะ เขาจะติดน้ำแข็งเราน้อยเลยเห็นปะเรามีเรื่อง Empower เยอะด้วยครับจากคูเบิร์ต แล้วก็จากตัว Snow Master ซึ่งของเขาทำ Snow Master ไม่ได้นะครับ Snow Master มันจะต้องใช้แครอทที่เป็นของคลาสของ Ranger แต่เราได้มานะครับ เอ๊ะมันเป็นของคลาส Ranger ปะใช่ดิมันเป็นของคลาส Ranger เว้ย ใช่วะต้องนะ มันเป็นของคลาส Ranger เนี่ยครับ เป็นของคลาส Ranger แต่เราเหมือนเราได้มาตอน อ๋อเราได้จากขุดครับเราได้จากขุดจากตัว Dig Deeper มาก็เลยโชคดีไปอะไรประมาณนั้น นี่ไม่ได้เล่นแล้วอะ คิดก่อนว่าประมาณไหนวะ ไม่มีค่าเท่ากัน ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นเฮ้ยกบไฟเหรอเฮ้ยกบไฟน่าสนใจเหรอ ทำไปก่อนแล้วกันกบไฟ โอเคก็ดูดีนะ ทรงดีอยู่ครับ อันนี้เดี๋ยว ช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ผมอยากได้เกราะเพิ่มอะไรแบบนี้ ค่อยๆเล่นไปได้อยู่ ก็เหมือนเดิมนะครับ Empower เราจะเยอะเราจะแช่แข็งศัตรูได้เยอะด้วย ถึงเราจะติดพิษก็เยอะก็ตามเราได้ชนะก่อน10 วิแล้วเฮ้ยตานี้มันอยู่นะ มังกรไฟคงไม่เอานะครับ แต่เราจะเอาไปแทนมังกรน้ำแข็งครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามังกรน้ำแข็งผมต้อง มาเล่นตรงนี้ละ ประมาณนี้ อันนี้ต้องเป็นอาวุธ อย่างนี้สวยกว่าเนาะ ไม่เอา อันนี้ได้อะไรบ้างอ่ะ1 2 3ตัวเร็ว2 3ตัวเร็วใช่ป่ะ1 2น่าจะได้อยู่แต่แบบต้องวางให้มันได้ซึ่งไม่วางยากอันนี้ เอาไว้ก่อนก็ได้ครับไม่เป็นไร เฮ้ยอันนี้มันจะต้องเป็นดาวุธนะมันยังไม่คุ้มเท่าไหร่ อย่างนี้ละ อย่างน้อยก็ได้อาวุธชิ้นหนึ่งป่ะ ได้ชิ้นหนึ่งไม่เป็นไรครับ ใจเย็นเดี๋ยวพอมันเป็นมังกรน้ำแข็งแล้วมันจะนับเป็น อาวุธที่ดีอีกตัวหนึ่ง ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เดี๋ยวผมหาวิธีวางใหม่ไม่ต้องกลัว เราก็ติดน้ำแข็งได้ดีติดพิษได้แล้วก็มีติดบลายนิดหน่อยแล้วก็ empower เราก็พุ่งสูงครับ เฮ้ยถือว่าโหดอยู่นะ โอ้ได้ปลดล็อกบลู นี่เราต้องการช่องเติมเต็มพอดีเป๊ะ ตัว Demonic Fang น่าจะจำเป็นกับเราอยู่ครับ Demonic Fang เล่นได้เพราะว่าอะไรเพราะว่า ถ้าเกิดศัตรูติด debuff เยอะมันก็จะทำ damage สูงประมาณนั้นเลยครับ เราก็จะไม่เล่นอย่างนี้นะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะต้องจัด ตัวแมวให้ได้แล้วก็เราต้องจัดเรื่องโกฟให้ได้ หาวิธีก่อนนะ จริงๆอย่างนี้ก็ แต่มันจะไม่ได้2อันใช่ไหม อย่างนี้ก็เสียไปหน่อย ไงดีวะ ถ้าจะติดดาวได้อะไรอ่ะได้คูลซี่ได้เปอร์ debuff ตีช้าแต่มันจะตีช้า26นี่แม่งแมวผมแม่งไม่ได้เลยวะ ก็จะได้เรื่องกันคีนิดหน่อย น้ำแข็งเอา อ๋ออันนี้จะได้เรื่องดูดเลือดหรอ ไม่ค่อยเหมาะกับเราเท่าไหร่ดูดเลือด เปลืองด้วย อ่ะลองดู ยังคิดไม่ตกอยู่อ่ะ แต่เราได้มังกรน้ำแข็งมาแล้วนะครับก็ถ้าเกิดศัตรูติดน้ำแข็งถึง10เมื่อไหร่ซึ่งถึงอยู่แล้วเราจะได้ก่อ60เลยนะครับโคตรเยอะนะก่อ60แถมเรารับ damage ลดลง 20% magic นะ ก็คือผมจะมีเกาะเยอะ ก็ลองสู้ดูเขาติดน้ำแข็งไว้เยอะแล้วติดพิษเยอะด้วยครับ เบิ่มเบิ่มเลยครับ เฮ้ยสายน้ำแข็งแม่งโหดนะผมถึงบอกไงว่า Shepherd's Crook แม่งกลายเป็นฮิตเลยนะตอนนี้ผมว่า เดี๋ยวผมดูหน่อยว่าเขาติดพิษจากอะไรนะระยะเนี่ย น้ำแข็งเรารู้อยู่แล้วเนาะอ๋อ Poison Fork กับ Poison Dagger ตอนเลคอฟฟิน ถือเป็น combo โหดๆของเราเลยเว้ย โหนี่ได้เล่นตรงนี้อีก เป็นจัด แต่ตรงนี้ก็จะหายไปนิดนึงไม่เป็นไรมั้งหายไปนิดนึง โอเค สวยงามครับ 41 พอดีเลยครับ เราจะได้อะไรบ้างครับ เราก็จะได้มังกรน้ำแข็ง เราจะได้ Snow Master เราจะได้ มีอะไรวะ มีสองอย่างเหรอ อ๋อ แล้วก็ได้ตัว Enchant Weapon ที่เร็วขึ้น แค่นั้นเอง แต่ผมว่า Strong Demonic ช่วยเราเยอะ เฮ้ย คนนี้มันล้างได้ว่ะ ไม่นะ ผมเจอเดียวูดแล้วเจอล้างครับ มันไปเอาเชลลี่มาคนเนี้ย โอ้ ตายเลย ถ้ามันมีเชลลี่มันก็ล้างได้อะ ไม่เป็นไร ถือว่าเราอ่อนให้ ตรงนี้ครับขาดนิดนึง เห็ดอีกหนึ่งก็ไม่ได้แย่นะ แต่มันเริ่มไม่ได้แล้วมันลงไม่ได้ ก็อย่างนี้ได้นี่หว่า มันการเล่นที่เรา การเล่นรู้สึกว่าดีอ่ะ อันนี้รวมได้นะ เอาเลยละกันไหนๆก็เฮ้ยเอาไม่ได้ผมรวมตรงนี้ไปแล้วอ่ะเอ้าแต่มันจะกลายเป็นเห็ดอ่ะเด็ก ไม่เอาผมอยากได้เห็ดอ่ะ เราก็ต้องเล่นอย่างนี้ครับไม่เล่นดูมแคปนะเพราะที่ไม่พอแล้วครับ โอเค ได้คลีด้วยนะเห็นปะคลีวิ่งอยู่นะครับคลีวิ่งรัวๆเลยคลีวิ่งได้ดีครับ เขาติดน้ำแข็งเขาติดพิษผม เรา empower เขาลบเราได้เหรออ๋อเขามี stone armor แต่เราก็ชนะด้วยน้ำแข็งกับพิษได้ครับไม่เป็นไร เกือบอยู่นะเนี่ยถ้าเกิดช้ากว่านี้ผมแพ้ได้เพราะผมไม่มี empower เยอะละเพราะว่ามีเยอะ ไม่รู้จะเล่นอะไรเนาะเล่นได้แค่นี้อันนี้ถือว่า perfect อยู่นะที่ผมเล่นโอ้ยแต่ว่าขวดมัน กลายเป็นตรงนี้จะไม่ได้ค่อยได้ activate เพราะว่ามันกลายเป็นขวดแทนแต่ขวดที่เราวางตรงนี้ถือว่าเป็นขวดที่เจ๋งมากเลยนะครับ ผมว่าเป็นขวดที่ดี เรียกว่าอันตราย อ่ะลองเล่นนี้ดูไหมล่ะ เล่นตรงไหนได้วะเนี่ย เล่นแทนเนี้ยเหรอ ตอนนี้ดีกว่ามั้งหัวใจอ่ะ ไม่รู้เล่นอะไรแล้วมันเล่นไม่ได้แล้วครับ อันเนี้ย ไม่ค่อยคุ้มอะเล่นไปก็ไม่คุ้มไม่เอา งั้นก็หาเจม โอ้โอ ไม่เอาไม่เอาเล่นแค่นี้แหละผมจะหา Corrupt Crystal อะ ไม่มีว่ะก็จะมีความเร็วให้เรา ได้แล้ว Corrupt Crystal แต่ ต้องทิ้งอันนี้ผมว่าจำเป็นอยู่ผมว่าเล่นดีกว่า ส่วนตัวนี้แทนอะไรอ่ะ เล่นได้แค่นี้แหละทุกคนไป ตาสุดท้ายของแท้ครับ โอ้โหอันนี้โหดอยู่นะ combo นี้โหดเลยครับ combo ปั๊มแวมไพร์ เราจะสู้ไม่ได้เอานะเพราะว่ามันแรงมากแล้วมันเร็วด้วยสู้ไม่ได้เลยครับอันนี้คือมันจบภายใน 7-8 วิเลยอ่ะ โอ้เราใช้เวลาอยู่ เซ็งเอางี้เพื่อความเมามันที่ผมอยากจะสร้างเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงผมรู้สึกว่าไอ้คนนี้มันเก่งไป เราจะไปเล่นใน History ต่ออีกสักตาสองตาแล้วกันแต่สู้ได้ปะคือเรากว่าจะแข่งมันใช้เวลาอยู่นะ มันเป็นเอ็กคาลิเบอร์อะ เฮ้ยแต่ก็สู้ได้อยู่นี่หว่าคนเนี้ยเฮ้ยคนนี้ไหวอยู่โอ้กว่าจะไหวเฮ้ยเอ็กคาลิเบอร์เราก็สู้ได้คนนี้เผอิญว่าน้ำมันน้อยไปหน่อย นี่ Stone Armor กับติดพิษอันนี้พอไหวอยู่มั้ง แต่มันติดพิษเราเยอะนะครับแต่เราก็ติดน้ำแข็งมันเยอะนะ สงสัยผมต้องพก Corrupt Armor มั้งเราอะ ไม่งั้นเราก็จะโดนนะครับ คนนี้เราสู้ได้ปะเรามี Empower แต่เลือดเขาก็เยอะอยู่นะครับแถมติดพิษไปแล้ว90เราโดนได้อีกทีนึงอ่ะโอเคชนะอยู่ ก็ยังพอไหวอยู่ โอ้ยังพอได้โอเคยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเจอกัน EP หน้าครับ